สมควรกลับ
โอ้
สมควรกลับแล้ว
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอีตัวนี้แม่ข่อย
เสือ ตะกร้านี่ข่อยมาบัดนาบ่เห็น
นั่น
เออ ข่อยสิเอามาเก็บผักตะบ้าน
โอ้
สีแดงแรงนี่เต็มไปหมดเลย
เสือสีแดงแรงฤทธิ์
ทำไมเยอะจัง
ก็แดงเลยไม่ใช่ของ
โอ้
โอ้ย
วันนี้วันอาทิตย์
อีหยังโอต้นเอ็นเต้นอยู่นี่ แม่นหยังโอต้นเอ็นเต้นอยู่นี่ โอ้ย หมดประโยชน์
มาได้ใส่ตะกร้าคือคัก
มาจากปานนี่แหละ
เอาให้พ่อ
เดี๋ยวของปีที่แล้ว
จะไปไหน
จะลาแล้วจะลาแล้ว
โอ้
อะไรเนี่ย
ลูกสาวหลาคอย เอาไป
ยายสมอนรวมรุ่น
ลุมแน่นอน
พ่อไปนั่งอยู่กับลูกสาวเลย
สมองถึงกับ
เอา
นี้เลยนะพี่น้อง
เอาไปเสียงกับพ่อ
เอาเฮ็ดหยังอยากได้น้ำเขา
เอออย่างไรน้ำเขา
คอยละเมื่อยอุกเด้พี่น้องเอ้ย
ก็ลูกสาวไผลูกสาวเจ้า
เอาสูงๆ เอาสูง
ผมว่าเอาอีแม่ไปนั่งข้างเดี๋ยวไปอีแม่
ๆ บ่ อันนี้เราให้สัมภาษณ์เบิ่งดู
เตรียมลาแล้ววันที่ 20 นี้
เออ
ดังคนเดียวเลยเอาแม่เขาใส่มาข้าง
บ่
มีแต่คนมาอยู่ใกล้
ดังๆ หลายกับเขามา
ว้าย
เฮ้ย
พ่อไปเลยพ่อไปแล้ว
ลิปสติกมาแต่ประเทศนอกบ่นี่
ใช่
คอยเบิ่งก็ฮู้จัก
ทำไม
ของพี่ รู้
ของพี่
ได้
ได้แค่นี้แหละ
ฮะ
เขาให้คนละแท่ง
โอ้
ของป้าคำใสก็มีสีแดง
เอาอันเดียวนี่ก็ใช้ทั้งปี
คลิปนี้บ่ต้องมีหยังหรอกเอาแต่เจ้าท่าหน้าท่าแป้งนี่แหละเนาะ
เอาไว้ให้
เอาที่สัมภาษณ์ละแม่
พ่อสัมภาษณ์พ่อ
ลืมล่ะ ลืมคำเว้า
ลืมคำเว้า
เออ ว่าสิว่าหยัง
งามหลายจนลืม
พ่อ
เอาแอนสัมภาษณ์ จะไปไหน
วันไหนจะกลับ เมื่อไหร่สิมื้อเนี่ย
ขยับมานี่พ่อ
นั่นเห็นบ่ เห็นบ่
อยู่นี่ละ
ไปเลย
ไปเลย
เจ้าต่อไปคอยถามอยู่
ไปเลย สมอนไปนั่งเลยไป
มานั่งข้างเลยมา
เออ
ย้อนแสง
งูจังงูย้อนแสงอีก
รู้สิแดด
เมื่อไหร่ล่ะ
ใช่ใช่ ด้านพ่อมันมืด
ไปส่งล่ะ เมื่อไหร่
เออ
เออ
เปิด
เอาคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อนั่งใกล้ลูกสาวแล้ว
ท่านมาแล้วบ่
คุณต้นเหตุมาแล้วหนุ่ม
จะกลับหรือไม่กลับ ถ้าไม่กลับก็บอกว่า
เพราะว่าพอดีผู้ใหญ่
คนต้นเหตุนะ
บ่แม่น
แม่ไปรับ
คนที่เพิ่นเล่าให้เฮาฟัง
เออ เว้าแบบไหน
เพิ่นบอกว่าผู้ใหญ่บ้านมาพอดี เพิ่นก็เลยบอกผู้ใหญ่บ้านว่า ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวขอแรงแม่บ้านสอนสีด้วยเด้อ ทำบายศรีให้ยายสมรหลังจากทำของคุณลุงเสร็จแล้ว
เออ ความจำแล้วก็ดีแท้
<laughs>
ผู้ใหญ่ปานก็เลยบอกว่าได้ได้ได้ ถ้าเขาว่างเขาจะไปด้วย ผู้ใหญ่ปานก็จะไปด้วย
25 ค่อยบ่ว่างเด้อ ทำไปกะ
เออ ก็เพิ่นบอกอย่างนั้นเนาะ
25 ค่อยจะไปคริสต์มาส
เออเหรอ
เออ
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าถ้าเขาว่างเขาก็จะไปด้วย
โอ้ รู้จักคริสต์มาสอีก
ถาม
เออ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าหลังจากว่าทำให้ลุงเสร็จ ก็จะให้ชาวบ้านให้ทำเหมือนให้ลุงเลย ทำเป็นทางการเลย แกว่าอย่างนี้
โอ้ งานใหญ่เลยนี่
เออ ทำเป็นทางการ ถ้าไม่ทำเป็นทางการเดี๋ยวแกจะมาอีก อยากให้แกไปพักผ่อน
<laughs>
พูดได้หมดเลย
ทำให้เป็นทางการให้ชาวบ้านอ่ะเอา
ทำบายสี
มาทำให้แล้วก็
ผูกเสร็จ
ผูกผ้าผูกอะไร
กลับเลยไม่มา
เตรียม
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้พ่อเป่าขนของ
เตรียมผูกแล้วนะพี่น้อง
เอาไว้ที่หน้าของ
ก็ได้บ่ได้ สั่งก่อนมาอีกคุณอนุวัฒน์เชิญ
โอ้
อนุวัฒน์เชิญอีกแล้ว
มาเดี๋ยววันไม่มาเลยคุณ
ไม่ได้ยิน
จะมาก็มาเนี่ย
มาที่นี่เพิ่งจะได้เบาผู้ใหญ่เพิ่นจะพอดีพี่คน
ไปเปิดร้านเสริมสวยบ่
เอาคลิปนี้ก็คุณอนุวัฒน์เชิญค่ะ เขาบอกว่า อะไรนะสมอนนี่
สมอนซาลอนเดี๋ยวเขาตัดก่อน
คุณลุงเสร็จพี่อนุวัฒน์บอกว่าจะให้ชาวบ้านทำใบสีให้ยาย
ใช่ไหม
ดูคลิปเอา
อ้าว
ไปดูที่ร้านพี่อนุวัฒน์ก็ได้
คนใหญ่คนโตพูดครั้งเดียว ยายสมรพูดหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งนั้นยังหมดท่านเดินเมื่ออยู่
เออ
บ่ได้เมื่อเรา
ผ่านไป
เตรียมที่จะลาแล้วนะคะพี่น้องวันที่20นะคะ
ปีหน้า
เพราะว่าจะไปอยู่
ปีหน้ามันก็ใกล้วัน
ที่สุรินทร์แล้วปีหน้าคือ
ก็อนุวัฒน์บอกว่าไปดูในคลิปเองนะคะ เนาะก็ไปขึ้นรถ ไป เดี๋ยว ก็มีผ้าถุงนะคะผืนละ350ก็ขาย300นะคะ เนาะก็ขอบคุณนะคะ เหลือ มีชุดอยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็กระโปรงแบบยาวนะคะ300พร้อมส่งนะคะ กระโปรงแบบยาวค่ะกระโปรงแบบยาวนะคะเนี่ยค่ะ ก็300พร้อมส่งผ้าถุงนี้ ผ้าไหมภูไทยนะคะ แบบว่าทอด้วยมือเก็บด้วยมือนะคะ แบบมัดหมี่นะคะ ก็ใส่ซับให้เรียบร้อย ก็ผืนหนึ่งก็เขาขาย600 700อันนี้ขาย400พร้อมส่งนะคะ ก็เหลืออยู่2ผืนนะคะ ผ้าแบบว่าทอด้วยมือแล้วก็ใส่ซับแล้วนะคะ ส่วนเสื้อคลุมนี้ก็ 300 พร้อมส่งนะคะ ผ้าฝ้ายแท้นะคะ เสื้อคลุมนะคะ ก็คลุมกันหนาวก็ได้นะคะ ซักแล้วมันจะนุ่มนะคะ อันนี้นะคะก็ 300 พร้อมส่งนะคะ 300 พร้อมส่ง อันนี้ผ้าไหมภูไทยแบบเก็บเป็นดอกๆ นะคะ แล้วก็ใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ ก็มีตะขอให้ไปติดเอาเองนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่ อันนี้ก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ ก็คือ 300 พร้อมส่งนิ่มๆ นะคะ สีสวยเหลืออยู่เยอะอยู่นะคะ ก็ป้าคำใสก็มีกางเกง มีกระโปรงนะคะ ยังขายไม่หมดนะคะ เนาะ ก็เสื้อนี้ก็สวยนะคะ เสื้อนี้ก็สวยมาก เสื้อนี้ค่ะ เสื้อนี้ก็สวยค่ะ ก็เสื้อนี้ก็สวยๆ นะคะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ เหลือเยอะอยู่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณค่ะ